อ่าน้องม่อนเล่นแล้วก็มากินไอติมต่อเนาะครับใช่ไหม เล่นบอบอลเสร็จแล้วก็มากินไอติมเนาะไปเดินดูของเล่นด้วยเนาะ ของเล่นเยอะไหม โอ้มีอะไรบ้าง
ฮอตวิล
โอ้ฮอตวิวแล้วอะไรอีก
บ้านสีลังกา
โอ้โหรถตีลังกาแล้วอะไรอีก
ไดโนเสาร์
โอ้แล้วอะไรอีก
อหุ่นยนต์
หุ่นยนต์โอ้โหแล้วอะไรอีก
อ่า ซูเปอร์ฮีโร่
โอ้โหซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่มีตัวอะไรบ้าง
สไปเดอร์แมน
เออแล้วอะไรอีก
แบล็คแพนเทอร์
เออแล้วอะไรอีก
ยักษ์เขียว
โอ้แล้วอะไรอีก
สไปเดอร์แมน
อ้าวสไปเดอร์แมนไปแล้วนี่ไง
อ่า
มีตัวอะไรนะตัวตัวที่มัน
กัปตันอเมริกา
เออแล้วตัวที่มันมีถุงมือตัวอะไร
ธานอส
โอ้ธานอส แล้วมันอยากได้อะไร
อืมก็หมดแหละ
ฮะ
ก็อยากก็อยากได้รถสีลังกากับ ที่ การ์ตูน
โอ้
ที่ที่กดแล้วก็ มันจะทำ
อ๋อเป็นฮอตวิวเหรอ
เป็นห้องวิวเหมือนห้องวิวแต่ไม่ใช่
เหรอ อยากได้รถตีลังกาเหรอ
อยากได้รถสีลังกากับห้องวิว
โอ้เอาโหกินคำใหญ่ๆเลยนะ อร่อยไหมลูกฟินไหมไหนทำหน้าฟินให้ดูดิหันมองกล้องโอ้ อร่อยมากเลย โอ้วันนี้เจ้ไม่มาด้วยเนาะ เจ้อดกินเลยเนาะ ม่อนกินคนเดียวเลยเล่นก็เล่นคนเดียวเลย ใช่ไหม เล่นบอบอลคนเดียวเลยแล้วก็กินคนเดียวด้วยนะ อร่อยไหมครับ
ใช่ครับ
หนาวไหมครับ
เนี่ย
อ๋อนี่นะตอนนี้หน้าหนาวแต่ว่าน้องม่อนกินไอติมหน้าหนาว อืมอร่อยมากเลย กินแล้วจะหิวน้ำไหมเนี่ย อืมจะหิวน้ำหรือเปล่า โอ้โหตักคำใหญ่ๆเลยอ้ามโอ้ดูทำหน้าฟินดิทำหน้าฟินดิ เออ ทำหน้าฟินให้เพื่อนๆดู ตอนนี้เรามาเที่ยวที่ไหน
รถไฟฟ้า
โรบินสันอะไร
รถไฟฟ้าที่มีบ่อบอล
เหรอใช่โรบินสันบ้านโป่งไหม
ไม่ใช่
อ้าวแล้วที่บ้านโป่งมีอะไร
ไดโนเสาร์
ว้ายไดโนเสาร์อยู่ที่ไหน
สีบ้านโป่ง
โอ้บิ๊กซีบ้านโป่ง อันนี้ดูน้องบีมมากไปหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
ใช่
น้องบีมไปบิ๊กซีบ้านโป่งมีไดโนเสาร์ใช่ไหม แล้วมันอยากไปไหม อ่าอยากไปบิ๊กซีบ้านโป่งเหรอ แล้วมันจะมีไดโนเสาร์เหรอ ไปสวนนงนุชไหมล่ะ ไปไหม
ไม่เอานี่แหละของบอมไป ไปหาตัวจริงเลย
ตัวจริงอยู่ที่ไหน
ไอ้ ไอ้ ที่ มันเป็นสีบ้านโป่ง
เหรอโอเคที่บิ๊กซีบ้านโป่งมีไดโนเสาร์ตัวจริงเหรอ
ไม่ใช่ตัวจริง
อ๋อโอเค แล้วจะไปเมื่อไหร่ล่ะ
ก็จะบอกตอนแม่หาย
อ๋อ ให้แม่หายก่อนเนาะ แม่ไม่สบาย
รถเกิดอุบัติเหตุแล้วรถบัสชน
โอ้ เกิดอุบัติเหตุโดนรถกระบะชน แม่น่าสงสารเนาะ
ก็เลยลง
อืม
ไปพาแม่ไปโรงพยาบาล
อ๋อ พาแม่ไปพยาบาลเหรอ อ๋อ แล้วแม่ก็เลยไปเที่ยวไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ รอให้แม่หายก่อนเนาะ แล้วค่อยไปเที่ยวกันเนาะ แม่พาม่อนไปเที่ยวด้วยเนาะ นะ กินดีๆสิครับ เร็ว กินดีๆก่อน หรือว่าอิ่มแล้ว แงม โอ้อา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 กินกล้วยด้วย หยดแล้ว หยด อ้าว หยดลงมาในนั้นแล้ว กินเลยลูก เอาช้อนตักเอา แงม โอ้โห โอ้โห อร่อย เนาะ เออ ไอติม ไอติมอะไรเนี่ย ไอติม Dairy Queen นี่ โอ้ เป็นสีขาว น้องมันไม่กินสีอื่นเลยใช่ไหม กินแต่สีขาว ไม่ใส่อะไรเลยเนาะ ไม่ใส่เลย กินแบบนี้อร่อยเนาะ แง้มแง้มแง้ม แง้ม ตักไอติมด้วยสิครับ อืม อร่อย อร่อยมากเลย ง่ำ โอ้ กรอบไหมลูก โอ้โห กินคำใหญ่ๆเลยนะ
มีน้ำด้วย
มีน้ำด้วย อยากกินน้ำไหมล่ะ หิวน้ำไหม หิวน้ำหรือเปล่า กินน้ำเปล่าเนาะ กินน้ำอะไร ไหน
น้ำน้ำที่ปันติดด้วย
รอ อ๋อ น้ำส้ม น้ำมะนาวเปรี้ยวๆเหรอ กินเป็นเหรอ
กินเป็น
อ๋อ มันเปรี้ยวนะ
แต่อยากไปโรงเรียน
อ๋อ นั่งกินให้เสร็จก่อนสิลูก เดี๋ยวพ่อไปซื้อน้ำให้กิน โอเค เดี๋ยวพ่อไปซื้อน้ำให้กินนะ นั่งกินไอติมอยู่นี่นะ โอเค บ๊ายบาย
เอาน้ำกรอกนี่
โอเค บ๊ายบายก่อน
บาย